ลำดับนี้ ขอบรรดาท่านพุทธบริษัท กดนิด รับฟังคำแนะนำสักเล็กน้อย เพราะว่าวิธีปฏิบัติบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ฟังกันมาทุกคืน แต่ว่าอาจจะจับจุดไม่ได้ก็ได้ นี่การปฏิบัติที่เราทำกันอยู่นี้พึงทราบว่า ต้องมีทั้งศีลทั้งสมาธิทั้งปัญญาควบคู่กันไปแล้วก็สม่ำเสมอกัน คำว่าศีลเป็นภาคพื้นแห่งการปฏิบัติ ถ้าศีลของเราไม่บริสุทธิ์ ก็เป็นการยากที่จะทำสมาธิวิปัสสนาญาณให้เกิดขึ้นได้ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัติแบบนี้เป็นการปฏิบัติแยกออกจากสมาธิธรรมดา คำว่าแยกออกนี่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ใช้สมาธิธรรมดา สมาธิธรรมดาที่เราปฏิบัติหรือที่เราเรียกว่าสุขาวิปัสสโก ก็เหมือนกับเราศึกษาความรู้ในห้องเรียน เรียนจบป.1 ป.2 ป.3 ป.4 จนกระทั่งถึงด็อกเตอร์ เรียกว่าเป็นหลักวิชาทฤษฎีเฉยๆแต่ก็มีผลในการบรรลุมรรคผล ตั้งแต่พระโสดาสีทาคานาคารหันต์ อันนี้บรรลุได้แต่ไม่เห็นผีไม่เห็นเทวดาไม่เห็นนรกไม่เห็นสวรรค์ สำหรับการปฏิบัติแบบนี้ ก็เหมือนกับว่าเราศึกษาวิชาในห้องเรียนแล้ว ก็ไปศึกษาการเล่นกีฬาอีกส่วนหนึ่ง ที่ท่านเรียกว่ากีฬาสมาธิ คำว่ากีฬาสมาธิก็หมายความว่าใช้กำลังของสมาธินั่น เพื่อเห็นและเพื่อเคลื่อนไปสู่ภพต่างๆที่เราไม่สามารถเห็นได้ในตาเนื้อ หรือเราไม่สามารถจะมีความรู้ได้ตามอารมณ์ปกติของเรา ฉะนั้นวิชานี้ท่านจึงเรียกว่าอภิญญา อภิญญาแปลว่ารู้ยิ่งหรือว่ารู้เกินกว่าอารมณ์ธรรมดา แต่อภิญญานี่ต้องแบ่งออกเป็นสองประเภท สำหรับมโนมยิทธิจัดแปลอภิญญา1 ใน 6ของอภิญญา สำหรับอภิญญาอีกส่วนหนึ่งต้องทำได้6อย่างมีการแสดงฤทธิ์ได้มีหูเป็นทิพย์เป็นต้น เรื่องการปฏิบัติแบบนี้แต่จะเป็นการปฏิบัติแบบที่เราทำนี่ก็ดี หรือพวกปัญญาหกก็ดีปฏิสัมภิทาญาณก็ดี กำลังจิตของบรรดาทุกท่านต้องสม่ำเสมอกันในศีลศีลเป็นภาคพื้นใหญ่ สังเกตดูให้ดีว่าการฝึกเนี่ยมีผลต่างกันระหว่างพระเณรกับฆราวาส สำหรับพระเณรนี่ฝึกได้ยากเพราะอะไรเพราะว่าพระเณรนี่มีสิกขาบทมาก พระมี227สิกขาบทที่จะต้องระมัดระวังรักษา เพราะว่าเป็นปูชนียบุคคล สำหรับเณรมีสิกขาบท10สิกขาบท ฆราวาสมีเพียงแค่5สิกขาบท ในสิกขาบทที่จะบังคับเราจริงๆมีมากน้อยต่างกัน นั้นแต่ละฝ่ายถ้ามีการบกพร่องในสิกขาบทที่พึงปฏิบัติที่เราเรียกกันว่าศีล เมื่อบกพร่องก็ไม่สามารถจะเคลื่อนตัวไปได้ นี่ฆราวาสจึงมีผลเร็วกว่าพระเณร เพราะพระเณรนี่บางทีพลาดท่าพลาดทางครูบาอาจารย์สอนในทางที่ไม่ถูกไม่ควร แต่ว่าอย่าไปโทษท่านผู้รับการศึกษาไม่ได้เป็นเรื่องของครู ว่าสิกขาบทเล็กน้อยเราละเมิดได้ไม่เป็นไร นั่นแหละเป็นปัจจัยพระเณรเคลื่อนไปไม่ได้ เราจะเห็นได้ว่าถ้าเราปฏิบัติศีลดี การเจริญสมาธิแบบนี้จะเป็นการชี้ชัดให้มองเห็น ว่าในขณะใดถ้าจิตใจของเราบริสุทธิ์ด้วยศีล ขณะนั้นคืนนั้นหรือเวลานั้นหรือวันนั้น อารมณ์ของเราจะมีแต่ความแจ่มใส จะเคลื่อนกันจะเข้าจิตจะเข้าสู่สมาธิก็เข้าง่าย อารมณ์ก็แจ่มใสเห็นอะไรก็ชัดเจน มีความรู้ก็รวดเร็วในด้านปัญญา ถ้าหากว่าวันใดจิตใจก็ต้องไปในศีล วันนั้นความมืดมัวของจิตจะเกิดขึ้น อันนี้ในสมัยก่อนเขาพิจารณากันแบบนี้ สำหรับฆราวาสนั้นเป็นของไม่ยากศีลห้าถ้าวันนี้มันต้อง แล้วก็ตั้งใจสมาทานด้วยความจริงใจความแจ่มใสของจิตมันก็เกิด สำหรับพระถ้ามาเอิญเป็นอาบัติสิกขาบทใหญ่ตั้งแต่สังฆาทิเสสขึ้นไป ก็เลยตีตัวไม่ขึ้น เพราะว่าสังฆาทิเสสไม่สามารถจะแก้โดยการแสดง เพียงแค่อาบัติทุกกฎตัวเดียวเราเห็นว่าจิตมีความมืดมัวอยู่มาก ในเรื่องของศีลเป็นเรื่องใหญ่ของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านให้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ แต่ว่าเป็นภาคพื้นที่เป็นก้าวขึ้นไปสู่ระบบ ที่เราจะพึงเข้าถึง คือสมาธิและวิปัสสนา สำหรับสมาธิ คำว่าสมาธินี่เป็นการตั้งใจ สมาธินี่ก็ไม่มีอะไรมากเป็นการตั้งใจแต่ว่าการตั้งใจสำหรับการฝึกปัญญา ก็มีความจำเป็นที่ต้องใช้คำภาวนาแตกต่างกับอย่างอื่น ถึงแม้ว่าจะฝึกปัญญาหกก็เหมือนกันถ้าฝึกปัญญาหกก็หนักมาก เราจะต้องใช้กสิณถึง10 อย่าง กสิณแต่ละอย่างก็การใช้คำภาวนาก็ต่างกัน ใช้อารมณ์จับนิมิตก็ต่างกัน มีบางคนเคยถาม ว่าทำไมจึงต้องใช้คำพิจารณาอย่างนี้ ทำไมจะใช้กสิณไม่ได้หรือ แต่ความจริงอาตมาก็คิดว่า อาตมานี่ก็พยายามที่สุด ที่จะหาทางให้มันง่ายที่สุดแต่บางคนก็กลับมาหาทางที่มันยากที่สุด ก็เลยไม่รู้จะสนใจอะไร ถ้าเขาถามว่าเวลานี้เขาเลิกทำกสิณกันแล้วหรือ ก็จะต้องตอบว่าผู้ถามนี่จอมโง่ ก็มีหลายรายเหมือนกันมนุษย์จอมโง่ประเภทนี้ เคยมี คนประเภทนี้เขาไม่ได้คนอดดีเขาเรียกคนอดเลว เพราะว่าไม่มีความรู้อะไรจริงๆจังๆความจริงการจะฝึกเข้ามาหาจุดมโนยิทธินี่มันเป็นของยาก ถ้าเราใช้กสิณ ก็คิดว่าชาติทั้งชาตินี้สงสัยว่าจะได้หรือไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะกำลังใจของคนเราเวลานี้อ่อนแอลงไปมาก ถ้าเราจะถอยหลังเข้าไปสัก40-50 ปี เราจะเห็นว่ากำลังใจของคนสมัยนี้กับกำลังใจของคนสมัยนั้นต่างกันเยอะ นี่ถ้าใครถามว่าถ้าการฝึกมโนยิทธินี่ถ้าต่อไปจะฝึกกสิณจะได้ไหม ก็ต้องตอบว่าถามว่าท่านคล่องในมโนยิทธิ เรื่องกสิณทั้ง10 อย่างเป็นของง่าย ทางนี้เพราะอะไรเพราะว่ากสิณทั้ง10 อย่างก็ฝึกเพื่อจะเข้าถึงมโนยิทธิ แต่กสิณทั้ง10 อย่างนี้พูดง่ายๆก็ต้องการฝึกให้เข้าถึงวิชาสาม และเข้าถึงอภิญญาหก แต่ถ้าหากว่าทุกท่านได้มโนยิทธินี้จริงๆจะจับกสิณกองไหนก็ตามเป็นของง่ายไปหมด เป็นอันว่าที่เราเรียนกันมานี่ถ้าถึงมโนยิทธิมันก็เลยมันเป็นผลของกสิณไปแล้ว ไม่ใช่ขึ้นกสิณ กสิณเหมือนกับต้นไม้ต้นไม้ที่เราปลูกลงไปก็หวังจะได้ดอกหวังจะได้ผล สำหรับมโนยิทธินี่มันเป็นผลของกสิณ ถ้าเราปฏิบัติตนเข้าถึงผลของกสิณ ถ้าทำไมเราจะจับต้นของกสิณไม่ได้ ถ้าจะถามไปทีว่าควรที่จะกลับไปทำกสิณใหม่ไหม อันนี้ก็ต้องขอยกให้เป็นปัญญาของท่าน ถ้าท่านโง่ก็ควรจะกลับย้อนไปจับกสิณใหม่ ถ้าท่านอยากฉลาดมันก็ไม่จำเป็น ทางนี้เพราะอะไรเพราะว่าการฝึกมโนยิทธิมันเป็นผลที่เราจะพึงได้จากกสิณ ในการปฏิบัติอย่างนี้มันก็ได้ไปแล้ว ถ้าอยากจะขึ้นต้นใหม่ก็ไม่ว่าอะไร แต่ระวังกำลังใจมันจะสั้นเกินไปนี่เป็นการแก้อารมณ์ของคน จะได้รู้ตามความเป็นจริงแต่ความจริงท่านที่นั่งอยู่ที่นี่ ไม่มีใครโง่ตามนั้นแต่ก็อดมี แล้วก็ปรากฏว่าในระยะ ไม่ช้ามานี้ก็มีคนโง่ประเภทนี้มาถาม ก็จึงขอพูดแก้โง่ไว้เสียก่อนรถคันนี้มันน่าดูนะ ถ้าได้พูดแก้โง่ไว้ประเดี๋ยวจะไปโง่ตามเขา เพื่อเคยดูว่าไม่เขามาพวกที่เขามาฝึกกันมากๆก็พอจบแล้วต้องมีคนมาถามว่าเวลานี้ไม่เจริญกสิณแล้วหรือไม่ทำแล้วหรือ ก็รู้สึกว่าคนโง่ๆแบบนี้ยังมีอยู่ก็น่าสลดใจ ความจริงการปฏิบัติแบบนี้จะลองดูก็ได้ ถ้าท่านทำกันได้จริงๆมโนยิทธิที่ได้แล้วคล่องจริงๆแล้วก็จับกสิณมาทุกอย่าง10 อย่าง มันพอเริ่มจับพับกสิณแต่ละกองจะเป็นประกายทันที1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้เป็นของไม่ยากเลยเพราะจิตถึงกสิณจะได้หรือไม่ได้อยู่ที่อารมณ์จิตเป็นสมาธิพอไหม แต่ว่าได้มโนยิทธิจริงๆกำลังสมาธิพอ ถ้าจะว่ากันไปทีก็เกินอารมณ์ของกสิณก็เข้าถึงผล อย่างราชนีมันเคยถาม ว่ากสิณ10 กองจับได้ปั๊บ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 เป็นประกายไปหมดเต็มดวง คือจับได้เพียงแค่ระยะไม่กี่ใช้เวลานิดหน่อย คือว่าจับได้จับพับก็จับคงจับพับก็ขึ้นเป็นประกาย ทิ้งปฐวีกสิณจับปัจเจโตเตโชกสิณเตโชกสิณวายโยกสิณอาโปกสิณ และมี โลหิตกสิณนีลกสิณปิตกกสิณ อาโลกสิณอากาศกสิณ แล้วก็ แล้วก็อะไรอากาศกสิณแล้วก็กสิณว่างแล้วก็สิณอากาศกสิณแสงสว่าง โอทาตกสิณ ถ้าเราจะจับจริงๆมันจะขึ้นเป็นประกายทันทีทันใดก็แสดงว่าจิตของเราจับยอดกสิณได้เลย อันนี้พูดไว้พูดที่พูดในฟังนี่นะไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่นั่งอยู่นี่มีความโง่อย่างนั้น แต่ว่ามีคนโง่บ่อยๆมาถามก็เกิดความรำคาญด้วยกัน ที่รำคาญเพราะเขาสอนอย่างนี้อยู่ก็มาถามที่อย่างโน้น เขาสอนอย่างนั้นไปถามที่อย่างโน้นไอ้กับข้าวที่กำลังจะกินวางอยู่ข้างหน้าไม่ได้กิน ไม่ได้ชอบจะไปกินในของที่มันไม่มี แต่ความไม่มีนั้นถ้าเป็นความฉลาดมันก็ดีถ้าเป็นการแสดงความโง่ออก คือมันไม่มีผล ให้ขอทุกท่านที่พูดนี่ก็เพื่อความเข้าใจของทุกท่านที่นั่งอยู่ที่นี่ ไม่ต้องการจะหักรานจิตใจของท่าน หมายความไม่ได้หมายความว่าท่านโง่แต่ใครเขามาถาม จะได้บอกว่ากสิณก็ดีกรรมฐานทุกกองก็ดีก็คือกรรมฐาน ในกรรมฐานทุกกองมีกสิณด้วยก็ตามผลที่ต้องการก็คือทำจิตให้เป็นสมาธิ สำหรับกสิณพระพุทธเจ้าทรงจัดไว้เพื่อจริตอย่างหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าเราต้องการจะฝึกอภิญญาหรือวิชาสาม เราก็มีความจำเป็นจะต้องเข้ามาใช้กสิณเป็นพื้นฐาน อันนี้ที่เราปฏิบัติกันเนี่ยมันเป็นกสิณหรือเปล่า คำว่ากสิณหรือไม่ใช่กสิณอย่าลืมว่าความต้องการก็คือจิตเป็นสมาธิ สำหรับกสิณถ้าเป็นกรรมฐานหยาบ คำว่าหยาบไม่ใช่ของต่ำ หมายความว่าจับภาพขึ้นมาเป็นพื้นฐาน เป็นของหยาบจึงเป็นฌานสี่ได้ง่าย แต่ว่าอารมณ์ที่เราปฏิบัตินี่ไม่ใช่กสิณ เป็นการยึดธาตุสี่เป็นพื้นฐาน เป็นกรรมฐานที่มีความละเอียดกว่าจับได้ยากกว่า เนี่ยทำไมจึงเอากรรมฐานที่จับได้ยากกว่ากสิณมาใช้ ทั้งนี้ก็เพราะว่าถ้าหากว่าอันนี้จับได้ยากกว่า ถ้าเราจะไปใช้กสิณก็เลยจับง่ายกว่า ในเมื่อเรามาจับของที่ง่ายยากกว่าแล้วเมื่อจับได้แล้วมีผล เราหันก็ไปขอจับของที่ยากกว่ามันจะจับได้ง่ายกว่าเยอะ นี่เป็นผลอย่างหนึ่ง แล้วตอนนี้ไปก็วันนี้พูดยาวไปนิดหนึ่ง ก็ขอตอนนี้ไปขอพูดถึงวิธีปฏิบัติ วิธีปฏิบัติของบรรดาท่านพุทธบริษัทที่จะให้ได้จริงจัง แต่ว่ามันก็ยากอยู่นิดที่ว่าทำไมการปฏิบัติยังได้รวดเร็วไม่เสมอกัน ทั้งนี้ก็มีว่าถ้าบางท่าน เคยเจริญกรรมฐานอย่างอื่นมาแล้วจนชิน มาจับคำภาวนาแบบนี้ใช้อารมณ์แบบนี้ถึงแยกมาจากอารมณ์เดิม อารมณ์มันก็แย่งกัน คำว่าอารมณ์แย่งกันว่าอารมณ์ก่อนเราใช้จนชิน พอมาจับอย่างนี้เข้าอารมณ์มันก็ดึงไอ้อารมณ์เดิมมันจะน้อมไปหาของเก่า นี่ของใหม่เราก็จะเอาของเก่ามันก็จะดึงกลับ แต่ว่าที่พูดนี่ไม่ได้หมายความว่าท่านผู้นั้นเลวมันเป็นของธรรมดาไม่ใช่เลว เพราะของที่เราใช้มาจนชินพอเปลี่ยนเข้าจิตใจมันก็อิโรคขลักมันก็เปลี่ยนทางเดิน ถ้าจะถามว่าจะหันไปใช้คำภาวนาเดิมได้ไหมก็ต้องตอบว่าได้ แต่ว่าผลที่จะเห็นอะไรต่ออะไรมันอาจจะได้หรือไม่ได้ที่อย่างหนึ่ง เพราะวิชาคำภาวนาอย่างนี้มันเป็นคำภาวนาเฉพาะกิจ แทนที่เราจะใช้กสิณทั้ง10เราก็มาใช้อย่างเดียว แต่หากว่าเราจะฝึกแบบปกติ จะทำให้ได้เหมือนกับคนที่เขาทรงกสิณ10มันก็ไม่ได้อีก ถ้าจะแยกไปใช้ปัญญาวิชาแสมก็ต้องไปหากสิณ อันนี้อารมณ์มันก็ดึงกันคนที่ได้เมื่อได้ของเก่ามาแล้วก็ดึงอยู่พักหนึ่งก็ได้ช้าไปหน่อย สำหรับที่ท่านไม่เคยทำอะไรมาเลยก่อน ทำไมยังได้เร็วเพราะว่าท่านไม่มีอารมณ์ดึง คือมาถึงจับนามะปะทะถ้าว่านามะปะทะก็นามะปะทะไปเลย ของเก่ามันไม่ดึง จึงได้เร็วกว่าฉะนั้นท่านที่หากว่าเจริญอย่างอื่นมาแล้วได้ช้าไปหน่อย ก็อย่าประณามตัวเองว่าเลวมันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาก็จิตมันชิน ทีนี้ต่อไปก็มาพูดกันถึงการปฏิบัติทำยังไงอารมณ์จิตถึงจะได้ ก็ต้องใช้อารมณ์จิตของเราเบาๆอย่ามันแรงนัก เพราะการขึ้นกรรมฐานแบบนี้เป็นการขึ้นโดยอุปจารสมาธิ ไม่ใช่ก้าวขึ้นโดยกำลังของฌานเป็นการแตกต่างกับกรรมฐานอย่างอื่น อาการใช้เบาๆมันต้องเบามาจากศีล อารมณ์คุมศีลเบาๆเพื่อสบายๆไม่ต้องถึงกับเครียด ถ้าอารมณ์คุมศีลแบบสบายๆก็แสดงว่าศีลอยู่ในกำลังใจของท่านถ้ามีอำนาจเหนือกำลังที่จะทำลายศีล จิตเป็นสุข พอเริ่มภาวนาแล้วก็ภาวนาแบบเบาๆสบายๆใจสบายไม่แน่นเกินไป หรือก็ไม่ย่อหย่อนเกินไปพอใจเป็นสุข คำภาวนาว่านะมะวะทะให้ขึ้นใจจริงๆถ้ามีคนถามว่าภาวนานะมะวะทะแล้วจะพุทโธไปไว้ที่ไหนนี่ก็มีคนถามเหมือนกัน ก็ต้องตอบว่าพุทโธก็ยังคงเอาไว้ในใจของเรา ถ้าเราต้องการจิตสบายลงเป็นสุขธรรมดาเราภาวนาพุทโธหรือสัมมาอรหังก็ได้ แต่ว่าต้องการจะใช้กำลังจิตจริงๆเพื่อเห็นอย่างนั้นอย่างนี้เราก็มาใช้นามวทะ ถ้าสมแล้วแต่จะใช้ ถ้าต้องการให้จิตเป็นสุขก็ภาวนาตามสบายที่เราชิน ถ้าเราจะใช้อารมณ์เพื่อรู้หรือเพื่อสู่ไปเข้าสู่ภพอื่นแล้วก็ต้องใช้แบบนี้ เหมือนกับเราอยากอยู่เป็นสุขนอนอยู่กับบ้านเราจะนั่งจะนอนท่าไหนก็ได้ ถ้าต้องการจะไปที่ไกลก็ต้องใช้พาหนะต้องใช้รถต้องใช้เรือเป็นต้น คำว่าภาวนาว่านามาวัฏะก็หมายว่าเป็นจิตที่รวมกำลังของอภิญญาทั้งหมดเข้ามาไว้ในจุดเดียวกัน เหมือนกับเราใช้รถหรือใช้เครื่องบิน นี่เข้าใจตามนี้นะ เพราะฉะนั้นคำภาวนาใดๆนะไม่ห้าม วิธีที่ได้จริงๆต้องใจสบาย คืออารมณ์จิตมันเป็นสุข อารมณ์จิตเป็นสุขยังไงศีล ไปให้มันเก่านั้นไว้ อารมณ์จิตเป็นสุขก็หมายว่าอารมณ์รักษาศีลให้ดีทรงศีลให้ทรงตัวแบบสบาย เวลาภาวนาก็ภาวนาให้ใจสบายๆรู้สึกจิตเบาๆเพื่ออารมณ์เป็นสุขเฉยๆไม่ต้องกดให้มันแน่นนัก ที่เวลาที่เราจะปลงขันธ์ห้าก็ใช้อารมณ์สบายๆเบาๆอีกนั่นแหละ อารมณ์สบายอารมณ์เบาของการปลงขันธ์ห้ายังไงคือปลงให้มันชินจนกระทั่งมันมีรู้สึกว่าเป็นของธรรมดา ถ้าจิตใจของเราเห็นการเกิดเป็นทุกข์ จะนั่งควานหาทุกข์มันอยู่ตรงไหนเนาะ การเกิดการแก่เป็นทุกข์ มันก็ยังมองไม่เห็น การป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์มันก็มองไม่เห็น อาการที่จะตาย อาการที่เราจะตายทุกขเวทนาบีบคั้น ก็มองไม่เห็น ถ้าบอกว่านั่นมันเป็นทุกข์ขันธ์ห้าคือร่างกายเป็นทุกข์ก็มองไม่เห็นทุกข์ เกิดเป็นทุกข์ก็ไม่เห็นแก่เป็นทุกข์ก็ไม่เห็นป่วยเป็นทุกข์ก็ไม่เห็นตายเป็นทุกข์ก็ไม่เห็น ก็ลงไม่มีความรู้สึกว่ามันเป็นทุกข์อย่างนี้มันก็หนัก อันนี้จะเห็นว่ามันเป็นทุกข์จริงต้องบังคับ ว่าเกิดมันเป็นทุกข์อย่างไง แก่เป็นทุกข์อย่างไรก็ต้องควานหาว่าคนแก่เขาเป็นยังไงจึงเป็นทุกข์ คนป่วยไข้ไม่สบายเป็นยังไงก็จึงเป็นทุกข์อย่างนี้ก็เสร็จ อย่างนี้ไม่มีทางไปหรอกมันไม่เห็น ยังต้องจิตมันต้องรู้จักจนชินด้วยกำลังของปัญญา ให้เกิดมามีชีวิตอยู่แล้วปวดต้องขี้ต้องเยี่ยวมันเป็นสุขและเป็นทุกข์ มันหิวมันโหยมันหนาวเกินไปร้อนเกินไปมันเป็นสุขและเป็นทุกข์ การป่วยไข้ไม่สบายนึกถึงความป่วยนึกขึ้นมากินว่ามันทุกข์ แก่หูฝ้าตาฟางแรงไม่ดีเป็นสุขและเป็นทุกข์พอนึกขึ้นมาปั๊บมันก็มีความรู้สึกทันทีว่าโอ๋หนอ โลกทั้งโลกนี่ไม่มีใครสุขมันมีแต่คนทุกข์ทั้งหมด ให้นอกไม่ต้องไปไล่เบี้ยทีละข้อละข้อ ถ้าดังยังใช้กำลังไล่เบี้ยทีละข้อละข้อนี่ไม่ได้กินนะ ชาตินี้ทั้งชาติไม่ได้กิน มันต้องนึกทับขึ้นมาก็จะเห็นทันทีว่าคนที่ทำงานทำการอยู่ทุกคนมันเป็นทุกข์ทั้งหมดแหละ ถ้าทำงานก็เป็นทุกข์นั่งเฉยๆก็เป็นทุกข์นอนเฉยๆก็เป็นทุกข์มองเห็นทุกข์ของความเกิดความแก่ความป่วยความตาย จงใช้กำลังใจของเรามีความรู้สึกว่าไอ้โลกนี้ไม่เป็นเรื่องการเกิดเป็นคน เป็นเทวดาหรือพรหมสบายชั่วคราวไม่เป็นเรื่อง หมดบุญวาสนาก็มาใหม่ไปนิพพานดีกว่า นิพพานแปลว่าดับ อารมณ์ที่จะเข้าในนิพพานเนี่ยเป็นอารมณ์ดับนะ ดับอะไร ดับราคะความรักอยากมีผัวมีเมีย ดับโลภะความโลภคืออยากรวย ดับโทสะความโกรธคือคิดประหาร ดับความโง่ที่เรียกว่ามนุษย์โลกเป็นสุขสวรรค์โลกสุขสมโลกสุข จิตมีความต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพาน ไม่เราจิตมีความต้องการอย่างเดียวคือตัดราคะความรัก ตัดโลภะความโลภตัดโทสะความโกรธตัดโมหะความหลง ถ้าอารมณ์จิตอย่างนี้เป็นอารมณ์จิตที่เข้าถึงแน่ แล้วก็เมื่อเข้าถึงให้จิตมันสบายมีอารมณ์เป็นสุข เห็นคนที่อยากรักเห็นมันซากศพ เห็นทรัพย์สินขึ้นมาก็ถือว่าก้อนวัตถุนี้ไม่ได้สร้างความสุขให้แก่เราเลย นอกจากความบีบคั้นที่เราจำเป็นจะต้องใช้ การคิดอยากจะฆ่ากันต้องเป็นของไร้ประโยชน์เพราะไม่มีโทษไม่ฆ่าเขาก็ตายฆ่าเขาก็ตายเราก็ตาย จะไปคิดฆ่าทำไม ถ้าจิตใจคิดเป็นยึดว่านั่นเป็นเราเป็นของเรามันก็โง่เต็มที ถ้าเราจิตของเรามีความรู้สึกอย่างนี้ทุกคนมีปัญญา ทรงความว่าศีลแล้วก็ดี การภาวนาก็ทรงตัว จิตใจความรู้สึกในด้านปัญญาก็เบาๆมันรวมตัวพับเดียวไม่ต้องไปนั่งได้ศีลสมาธิปัญญา เป็นแค่รวมนึกขึ้นมาเมื่อไรก็ใช้ได้เหมือนนั้นอรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านวันนี้พูดยาวมาก ก็คราวนี้ก็เพื่อความเข้าใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ไม่แน่นักว่าจะเข้าใจหรือไม่ใจไม่เข้าใจนะ ต่อตอนนี้ไปก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่นกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัย จนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกว่าผู้แนะนำจะเข้าไปแนะนำท่าน ในเวลาที่ผู้แนะนำเข้าไปแนะนำนะขอให้ทุกท่าน พักคำภาวนาใช่ไหม พอพักคำพิจารณาทำใจสบายเป็นน้อมใจไปตามเสียงที่เขาแนะนำท่านเราทำได้